สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เกิดในลัคนาเมษท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ ชาวราศีเมษทุกท่านคะ ดาวศุกร์ย้ายรอบนี้นะคะบอกได้เลยว่าท่านจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแน่นอนค่ะใช้คำว่า ดวงเด่นมีโชคมีลาภนะคะ เอาละอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างท่านจะต้องปรับตัวยังไงกับการ ที่ดาวศุกร์ย้ายรอบนี้ แล้วโชคลาภของท่านจะได้มาแบบง่ายๆหรือว่าท่านต้องเหนื่อยก่อนเพราะว่าคำว่าโชคลาภนะคะจะเกิดขึ้นได้ในหลากหลายรูปแบบเช่นต้องออกแรงก่อนถึงจะได้มาหรืออาจจะมีคนให้มีคน หรืออยู่ๆก็ จากยากกลายเป็นง่ายสำเร็จในที่สุดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มานั่นคือโชคลาภ ไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงินแม้แต่ สิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงนะคะเอาละค่ะมาฟังกันค่ะดาวศุกร์ย้ายในวันที่2กรกฎาคมถึงวันที่27กรกฎาคมปี2568นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาว ราศีเมษเป็นช่วงที่ท่านนั้น มีเสน่ห์นะคะมีมัทุรสวาจา มีวาทศิลป์ในการใช้คำพูด โดดเด่นมากด้านการใช้คำพูดและที่สำคัญการเงินของท่านใช้คำว่า จะค่อยๆคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะภาย เกือบเดือนนี้แหละหรือใช้คำว่า1เดือนก็ได้เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่ จะพูดต่อไปนี้อาจจะเกิดขึ้นก่อนหรือหลัง7วันก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์เดียวกันนะคะชาวราศีเมษช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้นวาจาเด่น มีเสน่ห์ นะคะและที่สำคัญมีโชคลาภเรื่องเงินเงินทองทอง ฉะนั้นนะคะ ขอให้ท่านลุยให้เต็มที่โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ขายของสวยงามเครื่องประดับ นะคะช่วงนี้ท่านจะต้องเดินหน้าลุยให้เต็มที่ค่ะหรือแม้แต่ขายอะไรก็ตาม เดินหน้าลุยนะคะอย่านั่งขายแบบวันๆแบบขายแบบไปขายไปวันๆนะ เพราะว่าอย่าประมาทคู่แข่ง เพราะว่าคู่แข่งของท่านก็ไม่ธรรมดา โดยเฉพาะท่านใดที่ค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ ท่านจะต้องขยันให้มากขึ้น สู้และลุยค่ะ แล้วท่านจะทำสำเร็จ อยากจะขอความช่วยเหลือจากใคร หรือว่าอยากจะพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองกับใคร อาจจะเป็นคู่ครองคนรัก คู่ครองคนรักก็โดดเด่นนะคะ ดวงคู่ครองคนรักในช่วงนี้ก็ถือว่าเด่นด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ใช่เด่นธรรมดานะ บางท่านได้คู่ครองคนรักสายเปย์ เขาจะนำความสุขมาให้ เขาจะนำความสำเร็จหรือว่านำข่าวดีบางอย่างมาให้ หรือบางครั้งเขาจะให้สิ่งของให้เงินใช้ ฉะนั้นถ้าท่านติดขัดมีปัญหา มีเรื่องอึดอัดลำบากใจ หรือว่าอยากจะพูดคุยวางแผนการใช้ชีวิตกับคู่ครองคนรักนะคะ อาจจะมีความคิดว่าอยากจะซื้อบ้านซื้อรถ หรืออยากจะนำเงินไปทำอะไรก็ตามในช่วงนี้ พูดคุยกับคู่ครองคนรักได้เลยนะคะ ดวงของท่านและดวงของเขาส่งเสริมกันค่ะ โดยเฉพาะพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองได้นะคะ สมมุตินะ คู่ครองคนรักอาจจะให้เงินท่านเป็นประจำนะคะเขาอาจจะให้เงินท่าน เป็นหลักเท่านั้นเท่านี้ แต่ท่านอยากได้เพิ่ม ลองคุยกับเขา อาศัยจังหวะที่เขาอารมณ์ดีหรือเขาไม่ยุ่งนะคะ ลองเข้าไปพูดคุย ลองเข้าไปปรึกษาเถอะค่ะ เขาจะช่วยท่านได้ดีเลยทีเดียวนะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ และที่สำคัญ เขาจะ เป็นแรงผลักดันให้กับท่าน เขาจะส่งเสริมในสิ่งที่ท่านอยากทำ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา แม้แต่เพื่อนฝูงคนสนิท หรือคนในครอบครัวบางคนก็จะคอยช่วยเหลือท่าน ใครก็ตามที่เคยทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจ คนในครอบครัวนี้แหละนะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะมาขอยืมท่านบ่อยมาก หรือคอยพูด บั่นทอนจิตใจ ช่วงนี้ท่านจะมีความรู้สึกว่าคนคนนั้นน่ะ เขาอยู่ห่างท่าน หรือเขาจะสงบปากสงบคำ มันเหมือนกับว่าเขาจะเห็นใจท่านนะคะ เขาจะไม่ค่อยพูดคำพูดที่ทำร้ายจิตใจท่าน เขาจะไม่ค่อยทำอะไรให้ท่านนั้น มีความรู้สึกว่า เสียใจ หรือทำให้ท่านต้องวิตกกังวลใจนะคะ ภายใน1เดือนนี้บุคคลคนนั้นท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านสบายใจเกี่ยวกับตัวของเขานั่นเองนะคะ การเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ ท่านจะต้องหาทางนำเงินเข้ากระเป๋าให้ได้นะคะ คือพูดได้ง่ายเงินมารออยู่หน้าบ้านแบบชัดเจนมาก แต่ตัวท่านนั้นจะต้องหาวิธีนำเงินเข้ามาในกระเป๋า เข้ามาในบัญชีของตัวท่านให้ได้ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด เป็นที่ปรึกษานะคะ หรือเป็นตัวแทนนายหน้าต่างๆ ขายประกันขายที่ดิน ขายบ้านขายรถอะไรก็ตามนะคะ ท่านจะต้องลุยให้เต็มที่ค่ะ ช่วงนี้อย่าอยู่กับที่ อย่านั่งรออย่าอยู่แต่ออฟฟิศอย่าอยู่แต่โต๊ะทำงานท่านจะต้องเดินทางออกคุยกับคนเยอะๆติดต่อผู้คนเยอะๆนะคะถึงแม้ว่าท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าก็ไม่อยากพบเจอหน้าใครนะคะอยากจะทำงานอยู่เงียบๆช่วงนี้ไม่ได้ท่านจะต้องคุยและติดต่อออกงานได้ให้ออกงานเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะถ้าท่านขายอาหารขายส้มตำขายอะไรก็ตามมีโอกาสที่ไหนเขา เปิดเขามีงานอะไรก็ตามออกไปเถอะค่ะท่านจะขายได้ดีขึ้นนะคะได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆด้วยโดยเฉพาะท่านใดที่ค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ช่วงนี้บอกเลยว่าโอ้โหปังมากนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะไม่ว่าท่านจะค้าขายอะไรก็ตามท่านจะต้อง ซื่อสัตย์นะคะ ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ไม่เอารัดเอาเปรียบลูกค้า ตรงไปตรงมานะคะแล้วท่านจะประสบความสำเร็จขายดีกว่าคนอื่น ชาวราศีเมษ ท่านเก่งด้านการหาเงินการทำงานหาเงินนะคะยิ่งทำยิ่งได้ในช่วงระยะเวลานี้หลายท่านนะคะช่วงนี้โอ้โหไอเดียเข้ามาดีมากเรียกได้ว่า เจ้าโปรเจกต์นะคะนู่นก็ดีนี่ก็อยากทำทำเลยนะคะถ้าสิ่งใดที่ท่านไม่ได้ใช้เงินในการ ลงมือทำ ท่านอาจจะใช้สติปัญญาใช้ความสามารถทำได้เลยค่ะแต่ถ้าสำหรับท่านใดที่คิดจะนำเงินไปลงทุนจริงๆนะคะก็ได้แต่จะต้องเป็นสิ่งที่ท่านมีความรู้เป็นอันว่าช่วงนี้นะคะการเงินของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะท่านจะต้อง นำเรื่องเหล่านี้กอบโกยผลประโยชน์กอบโกย เงินทองเข้ากระเป๋าให้ของท่านให้ได้นะคะไม่ได้พูดลอยๆนะโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำนะคะอาจจะเป็นพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศหรือว่ารับราชการท่านไม่มีรายรับ ใดๆเลย นะคะคือไม่ได้มีอาชีพเสริมไม่ได้มีช่องทางการหาเงิน รับแต่เงินเดือนประจำ คุณตาคุณยายวัยเกษียณก็มีเงิน จาก การเกษียณอย่างเดียวใช่ไหมคะ ช่วงนี้ล่ะค่ะเป็นช่วงที่เหมาะแก่การ ออกหาเงินนะคะ อยากจะขอกู้ขอยืม อยากจะปรึกษาหารืออยากจะพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองทำได้เลยนะคะท่านจะประสบความสำเร็จนะ และ คนเมตตาคนรักนะคะ ท่านจะต้อง ท่านจะต้องไม่อยู่นิ่งๆ อยากได้เงินท่านจะต้องลงมือทำ บางอย่างถึงแม้ว่าจะยาก แต่ด้วยความสามารถด้วยไหวพริบสติปัญญาของท่าน สุดท้ายแล้วท่านจะได้เงินนั้นมา ถ้าไม่สำเร็จในครั้งแรกทำเถอะค่ะทำจนกว่าจะสำเร็จนะคะ อย่าละทิ้ง ครั้งแรก มีปัญหาไม่เอาละยากเหลือเกินเงินจากตรงนี้ไม่เอานะคะ ครั้งแรกสมมุติว่าท่านเข้าไปพูดคุยแล้วไม่สำเร็จ ท่านกลับมานั่งคิดทบทวนว่าเอ๊ะเราพูดแบบนี้ไม่สำเร็จ ลองเข้าไปพูดใหม่ค่ะ ท่านจะต้อง เปลี่ยนคำพูด เปลี่ยนวิธีการคุยนะคะ หรือเตรียมเอกสารเพื่อประกอบการพูด ได้ยิ่งดีนะคะ สิ่งเหล่านี้ล่ะจะทำให้ท่านนั้นประสบความสำเร็จในที่สุด อย่าละความพยายามให้ทำมากกว่า1ครั้งสำหรับบางเรื่องแล้วท่านจะได้งานได้เงิน ดวงโดดเด่นนะคะ จะมีคำว่าโชคลาภเกิดขึ้น มีดวงได้เงิน เพิ่ม มีดวงได้เงินพิเศษ มีดวงได้เงินมากกว่า1ช่องทางเป็นอันว่า 2-27 กรกฎาคมปี 2568 นะคะ ท่านจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้นเรื่องเงินเงินทองทอง จะมีความรู้สึกว่าสบายใจ มีความสุขมากขึ้นนะคะ กลับมาเป็นคนที่สดใสร่าเริง ไม่ค่อยจะเป็นคนที่แบกรับความทุกข์เหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะ ท่านจะหันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น แต่งตัวมากขึ้นนะคะ หรือบางท่านก็ถึงขั้นที่ว่า เรื่องของคนอื่น ไม่ปล่อยให้เขาจัดการตัวเองไป เราจะต้องสนใจเรื่องของเราบ้างละนะคะ เรื่องของคนอื่นวางไว้ก่อน อะไรที่ทำแล้วมีความสุขท่านก็จะทำในช่วงนี้ล่ะ ให้ท่านสังเกตดูได้เลยนะ ช่วงนี้ท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านสบายใจมากขึ้น มีความสุขขึ้น เพราะว่าการเงินของท่านนะคะ ท่านจะมีความรู้สึกว่า โปะตรงนั้นโปะจ่ายตรงนั้นนำตรงนั้นมาจ่ายตรงนี้คือมันจะคล่อง มีเงินใช้จ่ายนะคะ อยากจะทานอะไรก็ได้ทาน ไม่เหมือนช่วงที่ผ่านมา จะซื้ออะไรท่านก็คิดแล้วคิดอีก หรือท่านจะไปไหนนะคะ ท่านก็คิดแล้วคิดอีกนะคะ แต่ช่วงนี้ท่านจะมีความรู้สึกว่า ท่านได้ใช้จ่ายเงินเพื่อความสุขของตัวเองมากขึ้นนะคะ ที่ผ่านมาท่านเป็นคนหา แต่ท่านมักจะหมดเงินไปกับคนรอบข้าง ช่วงนี้มันก็ยังมีรายจ่ายเหล่านั้นอยู่ แต่ท่านจะมีความรู้สึกว่าเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ บางครั้งท่านจะตัดออกไปได้ แล้วท่านจะหันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น ขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง สวัสดีค่ะ